สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคมแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ช่วงปลายเดือนแล้วยังคงพบกับเรา2คนนะคะ ดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้มีเรื่องที่ฟังดูแล้วแบบค่อนข้างเครียดนิดนึงเล่าให้ฟังนะน้องแปะก่อนหน้าเนี่ยพี่เอื้องไปดูไปฟังสนทนาของธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องส่องเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิดเนาะมีการประมาณตัวการตัวเลขใหม่วันนี้หลายสำนักบอกเลยค่ะว่าประมาณการตัวเลขที่แบบทำให้หดหู่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาทำ
ค่ะ ค่ะ
scenario ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของโควิดเดลต้านี่แหละล่าสุดเลยนะเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเรายังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของเดลต้าและยังไม่ได้สามารถเปิดเมืองได้เนาะยังต้องล็อกดาวน์ไปเนี่ยเศรษฐกิจไทยนะจนถึงปลายปีเนี่ยติดลบ
ค่ะ
2% เลยนะ
อืม
ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้หมายถึงอัตรามันลดลงแล้วก็เปิดธุรกิจขึ้นมาเนี่ยค่ะในกลางเดือนสิงหาคมเศรษฐกิจไทยติดลบ
ค่ะ
0.8 วันเดียวกันนั่นเองนะของ KKP ก็คือของเกียรตินาคินประเมินเศรษฐกิจไทยเนี่ยทั้งปีจาก scenario ใหม่เนี่ย โตแค่ 1% เอง
ค่ะโอ้โฮ
ซ้ำร้ายธนาคารกสิกรไทยค่ะ
อืม
research ของกสิกรไทยก็ปรับให้เศรษฐกิจเราโตเพียงแค่ 0.5 ถึง 1 เท่านั้นเองเพราะว่าปัญหาเรื่องของการกระจายวัคซีนที่ไม่ทั่วถึง เรายังฉีดวัคซีนได้ไม่ครบอย่างที่ท่านนายกว่าแล้วก็มีการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าซึ่งรุนแรงมากการล็อกดาวน์เนี่ยทำให้มีปัญหาเพิ่มหนักขึ้นค่ะน้องแปะอันนี้เป็นเรื่องที่
อื ม ค่ะ อืม
ขออัปเดตเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ย
อืม
คุณสุรพงษ์แต้ไพศิษฐ์พานิชพงษ์เนี่ยนะคะเขาเป็นประธานกลุ่มของสถาบันยานยนต์บอกว่าตอนนี้เนี่ย โตโยต้าไม่สามารถส่งออกรถยนต์ซึ่งกำลังจะทำรายได้ประเทศได้แล้วเนื่องจากว่าโรงงานที่ผลิตชิปป้อนโรงงานรถยนต์เนี่ยติดโควิดเพราะฉะนั้นยอดรถยนต์อย่าได้หวังว่าจะเห็นเลยจนกว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องโควิดได้อะ
ค่ะ อื ม
เรามาเข้าเรื่องยอดผู้ติดเชื้อกันดีกว่าเนาะ
ค่ะว่าไปเลยค่ะผู้ติดเชื้อรู้สึกว่าจะทำลายสถิติอีกครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง 13,655 รายเนาะเหมือนกับที่ท่านโฆษกสบคพูดเลยว่ามันจะมีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะแต่ว่าผู้เสียชีวิตนะวันนี้ไม่ค่อยหนักเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยัง ผู้เสียชีวิต เพิ่มขึ้นประมาณ 87 คนค่ะเป็นผู้เสียชีวิตนะแต่ว่าเพิ่มขึ้นในอัตราที่
ตอนนี้ ค่ะ
13,655 นะท่านถ้าพูดไปแล้วเนี่ยก่อนหน้าเราคุยกันว่าถ้าทำ scenario ของ ที่ ที่ศบคเคยทำเสนอเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึงอัตราวันละ
ค่ะ
30,000 ราย นั่นคือเราคุมสถานการณ์ไม่ได้เพราะว่าวัคซีนไม่มา ก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่องกันมา
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยค่ะมันมีคลัสเตอร์ที่น่าสนใจคือคลัสเตอร์โรงงานไก่แปรรูปที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
คือโรงงานนี้เนี่ยตรวจพบไปแล้วเมื่อวันศุกร์
อ๋อ ค่ะ
แต่ตัวเลขเพิ่งมาออกวันนี้น้องแป๊ะ
ค่ะ อื
คลัสเตอร์นี้เนี่ย
ม
100 กว่าราย มีกระแสเล่าให้ฟังว่าผู้บริหารของโรงงาน
ค่ะ
อันนี้นี่ฟังมาจากหูที่2ที่3นะ ผู้บริหารโรงงานเนี่ยไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยเวลาที่พูดคุยกับลูกน้อง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะ
โอ้โฮแค่นี้ก็ <chuckles>
ถ้าจะ work from home ก็ขอเชิญค่ะ ขอเชิญเลย ออกจากไปเหอะ ลาออกไปไม่ต้องมา work from home อันนี้เป็นหูที่3 ที่4ที่5นะคะ
อืม
อันนี้ไม่ยืนยัน
ค่ะ
เล่าสู่กันฟังเฉยๆ
อื ม อืมก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันยิ่งแย่ลงหรือเปล่านะคะเพราะว่าดูตัวเลขเนี่ยตอนนี้นั่งส่องๆดูก็คือเหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ยถ้าเทียบกับหลายๆประเทศทั่วโลกแหมเราดีดอันดับเร็วมากเลยนะคะตอนนี้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับ50นะคะ
<chuckles> โอ
สำหรับยอด้ผู้ติดเชื้อของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับ
อืม
หลายๆประเทศทั่วโลกนะคะอย่างประเทศญี่ปุ่นเองเขาก็อยู่ที่34ยอดผู้ติดเชื้อเขาเนี่ยเหนือกว่าเราไม่เยอะมากนะคะของญี่ปุ่นอยู่ที่
ค่ะ อืม อืม
ประมาณสัก 600,000 กว่ารายขณะที่บ้านเราเนี่ย รวมๆขออภัยญี่ปุ่น 800,000 กว่านะคะบ้านเราตอนนี้
ค่ะ
450,000 รายแล้วสำหรับยอดผู้ติดเชื้อสะสมคืออันนี้เขานับตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะปี 2563 นะคะแต่ทีนี้ถ้าเราจำกันได้เนี่ยว่า
อ๋อ
เมื่อวันสองวันนี้เนาะที่
อืม
มีภาพข่าวออกมาเนี่ยบอกว่า มีประชาชนหรือว่าคนที่ติดเชื้อโควิด -19 หรือโควิด -19 เนี่ยค่ะไปนอนเสียชีวิตอยู่แล้วก็
อืม
ไม่มีใครไปเก็บศพเนี่ยนะคะผลปรากฏว่าวันนี้ท่านนายกเนี่ยนะก็ท่านเนี่ยก็ออกมาพูดในประเด็นนี้นะคะบอกว่าอยากให้ทุกหน่วยงานเนี่ยสั่งเลยดีกว่าสั่งให้ทุกหน่วยงานเนี่ยทำทุกทางนะคะลดจำนวนผู้ติดเชื้อในบ้านแล้วก็คนที่คอยรถมารับไม่ให้ไปอยู่ตามถนนหนทางต้องไม่เห็นภาพแบบนี้อีกต่อไปนะคะท่านนายกบอกว่าถือเป็นความรับผิดชอบของทุกหน่วยงานไม่ใช่แค่สาธารณสุขค่ะนะคะกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยก็ย้ำแนวทางบอกว่าการปฏิบัตินะคะรับผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ อืม
กลับภูมิลำเนาเนี่ยจะต้องปลอดภัยแล้วก็ปลอดเชื้อด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสายด่วนที่ว่าเนี่ย1330เนี่ยนะคะ
ค่ะ
จริงๆก็ได้ยินข่าวมานานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าคนที่โทรไปเนี่ยโทรติดมากน้อยแค่ไหน
<laughs>
ว่าล่าสุดทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาบอกว่าให้กด 1330 แล้วก็กด
อืม
15 ด้วยนะคะ
อืม
เช่นมีการพูดถึงบอกว่ามีท้องถิ่นเนี่ยที่เขาสนับสนุนด้วยอย่างเช่นจังหวัดสกลนครเนี่ยนะคะ
อืม
ผู้บริหารท้องถิ่นเขาประกาศสละเงินเดือน 6 เดือนนำไปใช้ในการใช้จ่ายดูแลคนที่ติดเชื้อแล้วเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะอีกที่หนึ่งก็คือที่บุรีรัมย์ค่ะเขามีโครงการที่ชื่อว่าอุ้มลูกหลานเซาะกราวกลับบ้านนะคะเขาจะจัดรถเนี่ยไปรับฟรีตลอด
อ๋อ อืม ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยเพียงแต่ว่าต้องโชว์นิดนึงว่ามีบัตรประชาชนเนี่ยนะคะเป็นชาวบุรีรัมย์นะคะ
อืม
บัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็มีผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อโควิดจริงนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์เขารวบรวมข้อมูลมาแล้วบอกว่ามีคนกระจายอยู่ 40 กว่าจังหวัดนะแล้วก็เขาเองก็ยืนยันว่าประสานที่จะไปรับคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่บุรีรัมย์ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิดนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของเขาเองก็ยังมีโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ที่พอจะรองรับได้อยู่ด้วยค่ะ
อื ม อืมอันนี้ก็เป็นความช่วยเหลืออืม
ทหารด้วย ทหารอีกนิดนึงนะคะทหารเนี่ยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็สั่งการให้กำลังพลเข้าไปช่วยเหลือช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิดจากบ้านไปยังโรงพยาบาลและย้ายผู้ป่วยด้วยการขนส่งทางรถยนต์ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเพิ่มการนำเครื่องบินลำเลียงคาซ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
C295 นำส่งผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยนะคะหรือถ้าเราเรียกง่ายๆก็คือคนที่อยู่ในสีเขียวเนี่ย
อืม
กลับบ้านกลับภูมิลำเนานะคะแล้วก็ทางกองทัพบกเนี่ยเขาก็ไปสรุปตัวเลขที่เขาช่วยเหลือญาติผู้เสียชีวิตนะคะที่ต้องการให้เขาเนี่ย
ค่ะ
ทำพิธีฌาปนกิจไปทั้งหมดแล้ว
อืม
433 รายด้วยกันนะคะ
อื
ทางท่านผบ.
ม
ทบ.บอกว่านะคะให้ติดต่อมาได้เลยที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดของกองทัพบก
ค่ะ
call center นะคะแหมอยากจะให้จดกันไว้ซะหน่อยนะคะ 022705685-9 นะคะ 022705685-9 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการจัดเตรียมโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลในค่ายทหารต่างๆ 37 แห่งทั่วประเทศเอาไว้รองรับผู้ติดเชื้อแล้วค่ะแหมประเด็นนี้ไม่พูดไม่ได้นะ
อืมอันนี้ก็เป็น ทุกคนอยากต้อนรับคนกลับบ้านนะเป็นการกระจายกันไปนะอันก็เป็นข่าวดีนะที่ทุกคนร่วมกันลงไม้ลงมือหลังจากท่านนายกลงดาบเนาะหลังจากที่เราเห็นศพนอนตายมีคนเสียชีวิตกลางถนนต่างหากนะจริงๆถ้าเราทำกันตั้งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาแบบนี้ไม่น่าจะมีภาพสลดใจให้ทุกคนได้เห็นในของกรุงเทพมหานครนะคะไม่เป็นไรทำดีกว่าไม่ทำว่ากันไปนะคะส่วนเรื่องของอันนี้เป็นข่าวดี
ค่ะ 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 ค่ะ
วันอังคารหน้าเนี่ยค่ะ ทางกระทรวงอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โอ้ชื่อยาวเหลือเกินเนี่ย เขาจะเสนอที่ประชุมครม.ให้มีการพิจารณาเรื่องการปรับลดค่าเล่าเรียนของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเนาะ ก็อย่างกรณีมีการยกตัวอย่างกันนะคะ จะขอความเห็นชอบจากท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นประธาน ลดค่าเทอมของโรงเรียนทุกสังกัดทั่วประเทศนะคะ ก็เสนอกันเลยว่าเห็นชอบมาตรการของสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐเนี่ยจะลดค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียมการศึกษาเป็น 3 ขั้น ขั้นที่ 1 ไม่เกิน 50,000 บาท ลดค่าเรียนและค่าธรรมเนียมการศึกษา50%นะคะ ขั้นที่ 2 51,000 ถึง 100,000 บาท ลด 30% ค่ะ และขั้นที่ 3 ตั้งแต่ 110,000 บาทขึ้นไปลด 10% โดยรัฐบาลเนี่ยเขาจะไปช่วยสนับสนุนงบที่ถูกปรับลดเนี่ย60%ของสถาบันการศึกษานะคะ
ค่ะ
แล้วก็40%ของสถาบันอุดมศึกษาเอกชน นอกจากนั้นก็ลดให้นักเรียนด้วยเนาะ แล้วก็ลดค่าเล่าเรียนให้นักเรียนประมาณ
อืม
5,000 บาท ต่อเทอมแล้วกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความดีความชอบนะที่มีแนวคิดแบบนี้ ภาคเอกชนเขาก็สนใจใช่ไหมน้องแป๊ะ
<chuckles> ภาคเอกชนก็รับลูกเหมือนกันนะคะก็มีมหาวิทยาลัยบางแห่งนะต้องบอกแบบนี้อย่างมหาวิทยาลัยสยามเนี่ยค่ะเขาก็ ออกมาให้ข้อมูลแล้วล่ะนะก็บอกว่าเนี่ยทางเขาเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะลดค่าใช้จ่ายนะลดค่าเทอมให้กับเด็กๆนะคะบอกว่าเนี่ยเขาเข้าใจข้อจำกัดของรัฐบาลนะคะในส่วนที่จะได้รับการสนับสนุนค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษาคนละ 5,000 บาทเนี่ยทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามนะคะท่านเป็นนายกสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะก็บอกว่านะคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเหมือนว่า 5,000 เนี่ยช่วยนักศึกษาได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะนะคะแต่ว่านักศึกษาที่เหลือเนี่ยก็น่าจะสามารถกู้ยืมจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.ได้ด้วยแต่ว่ามหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเนี่ยก็จะพิจารณาลดค่าเล่าเรียนเพิ่มเติมนะคะแล้วก็สนับสนุนมาตรการอื่นๆอย่างเช่น
เออ
ให้ผ่อนจ่ายนะคะผ่อนจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษาตั้งกองทุนสนับสนุนการศึกษาจัดหาอุปกรณ์โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับให้นักศึกษายืมเพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์แล้วก็ให้ส่วนลดค่าหอพักนักศึกษารวมไปถึงนะคะจัดสวัสดิการพิเศษสำหรับนักศึกษาที่ป่วยด้วยโควิด
เออดี อืม
-19 นะคะ
อื ม
อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะทีนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยของรัฐค่ะเกษตรศาสตร์นะคะท่านอธิการบดีเนี่ยก็บอกว่าก็พร้อมปฏิบัติตามมาตรการที่รัฐบาลออกมานะคะเปิดเทอมเนี่ยเขาเก็บค่าเล่าเรียนไปแล้วดังนั้นจะต้องคืนเงินให้กับนิสิตนักศึกษาเนี่ยเท่ากับจำนวนที่รัฐมีนโยบายประกาศให้ลดนะคะซึ่งเดิมเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขาบอกว่าลดให้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
10% ก็เข้าใจว่ามาตรการของรัฐเนี่ยให้ช่วยลดค่าเทอมอีก
ค่ะ
30% นะคะ
อืมดีจัง
รวมๆกันแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยต้องลดให้กับนักศึกษา 50% นะ
เออ
แล้วอาจารย์บอกว่าจริงๆนักศึกษาม.เกษตรเนี่ยก็ไม่ได้มีค่าเทอมสูงถึง 50,000 บาทอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นเนี่ยส่วนเกินกว่านี้ก็อาจจะเป็นหลักสูตรพิเศษหรือว่าหลักสูตรนานาชาติซึ่งก็มีไม่มากนัก
อืม
อาจารย์บอกว่าทางม.เกษตรเองก็ยินดีสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลแล้วก็จะพยายามหาแนวทางช่วยเหลือนักศึกษาให้มากขึ้นค่ะ
อืม เมื่อกี้น้องแปรพูดกันถึงอ้างอิงกันถึงกยศกยศเขาก็รับลูกทันควันเลยนะเพราะว่านักเรียนนิสิตนักศึกษาต้องกู้เงินของกยศมาเรียนเนาะเขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเขาจะปรับโครงสร้างหนี้ผู้กู้ยืมเนี่ยคือจากเดิมให้ผ่อนชำระเนี่ยภายใน20ปีตอนนี้เปลี่ยนไปเลยค่ะ30ปีกันไปเลยว่ากันให้เต็มๆ
ค่ะ ค่ะ โอ้
ผ่อนกันได้จนถึงอายุ60ปีแล้วก็มีการปรับโครงสร้างหนี้นะ
อืม
สามารถเนี่ยผ่อนปรับลดยังไงยังไงขอให้ผ่อนเดือนละ10บาทก็เอา
ค่ะ อืม
โอ
อื้
เป็นความช่วยเหลืออย่างมากเลยเพราะว่าขณะนี้เนี่ยนักศึกษาที่
ม ค่ะ
จบมาเนี่ยไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้มาผ่อนไงน้องแป๊ะเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือแต่ว่าอย่าลืมนะคะยังไงก็ตามถึงปรับลดเนี่ยท่านก็ต้องผ่อนนะเพราะว่าน้องรุ่นใหม่ๆเขาต้องใช้เงินกู้แบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็นั่นน่ะสิคือเขาผ่อนผันให้แล้วเนาะจ่ายสตางค์นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวคนรุ่นหลังๆเนี่ยไม่มีเงินเรียนกันนะคะ
ใช่ใช่
เอาละค่ะก็ครบถ้วนนะหมดเวลาแล้วล่ะนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะพบกับช่วงข่าวปักหมุดจันทร์ถึงศุกร์ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มนะคะพบกับเรา2คนได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ